ข้าจะไม่มีวันถอย
TC online บริการเติมเกม RoV ราคาถูกมาพร้อมกับแพ็กสุดคุ้มเกมอัปเดตทุกกิจกรรม ส่วนลดสูงสุด 27%ปลอดภัย สะดวก แถมยังมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นใครสนใจใต้คลิปเลยนะครับ
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กับ Thane ปรับใหม่นะครับบอกเลยว่า skill นี่ rework มาสุดโหดนะครับ ตรงนี้ถ้าเรากด skill 2ไปนะครับก็จะลดความเร็วศัตรูรอบๆนะครับแถมยังทำความเสียหายรอบๆอีกนะที่สำคัญจะได้รับการโจมตีแบบพิเศษมาด้วย เนี่ย ฟันแล้วก็ ฟาดอีกทีหนึ่งนะครับประมาณนี้สังเกตง่ายๆคือบนหัวจะมี2 stack skin นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง skin ที่มีเอฟเฟกต์นะครับตรงนี้ไม่กลัวป้อมเลยนะครับจังหวะนี้ ข้อดี skill 2เมื่อกดอีกอย่างก็คือสามารถลดความเสียหายได้ด้วยนะครับอย่างที่บอกนะครับเวลา skill เรา rework เนี่ยเอฟเฟกต์ skin ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะฮะแต่ดีที่เพิ่งจะเห็นแค่ skin นี้มั้งที่มีเอฟเฟกต์นะครับสำหรับ Thane นะ ก็จะเปลี่ยนไม่มากนะ skin นี้ก็ถูกเพิ่มเข้ามามีเป็นเอฟเฟกต์สายฟ้านิดๆนะครับแต่เอฟเฟกต์อันเก่าก็สวยเหมือนกันนะครับ โอเคอะไรใหม่ๆก็เราก็ต้องปรับตัวนะ <laughs> ถ้าอยู่แบบเดิมมันก็น่าเบื่อเนาะก็รอดู skin ใหม่ๆอย่างเดียวนะ skill 2นี่มันจะอารมณ์คล้ายๆกับ skill 1ของรุกเลยแต่ว่าอันนี้มันจะตีได้2ทีนะครับ ที่จริงมันมีฟื้นฟูด้วยนะเวลาเรากดตีด้วย skill 2กด2ปุ๊บก็จะได้2 stack แล้วกดตีเนี่ยจะมีแบบฟื้นฟู HP ด้วย ตีพวก creep อะไรเยอะ แต่บาง skill ก็เสียดายนะครับ ซึ่งเป็น skill ว่าข้ามคือข้ามอะไรแบบนี้นะหรือจะเป็น skill ตัวนะที่เวลาใกล้จะล้มแล้วเลือดก็จะเด้งขึ้นมา มาดูเทพ fighter ใหม่ <laughs> ไม่ใช่แทงแล้วกลายเป็นเทพ fighter เล่นดูช็อตนี้ครับ timing กด2แล้วตีธรรมดาแล้วก็ฟาดอีกที แล้วเราตีติดคีด้วยนะ คีนี้บอกเลยว่าสามารถตีได้ถึง100 ถึง 150% เลย เท่าที่ข้อมูลล่าสุดนะ ลดความเสียหายก็มี ถือว่าครบเครื่อง เปิดหน้าฉากแบบสู้เต็มตัว เห็นไหมติดคี นะครับ แต่เรื่องออกของนี่ผมไม่รู้ว่าจะออกเป็นอะไรนะ อันนี้ต้อง รอมันเข้ามาอีกที แต่ว่าอาจจะนานหน่อยนะ <laughs> มันอยู่ในช่วงทดลอง มันกลับเข้าป้อมเฉยเลย ก็รับรู้ถึงความแรงนะ เทนปรับใหม่ <laughs> เซิร์ฟเบต้ามันจะมีคนออกนะครับ เพราะงั้นไม่ต้องคิดมากนะ ก็รีบเข้ามาทดลองก่อนก็ได้นะครับ ช็อตนี้ดูเหมือนจะ ไล่แวนนะ แต่ว่าผมตอนแรกลืมการใช้นะ ที่จริง skill 2สามารถกดแล้วไล่ได้เหมือนลูก skill 1อะ แต่ว่าผมดันใช้1แล้วก็2นะครับ จริงๆมัน2 1ก็ได้ โอเค ประมาณนี้เห็นไหม ช็อตนี้ก็อ้อมมา เพราะว่ากลัวตายออกของแบบบางมาก ช็อตนี้ก็เจอเทลนะ เราก็ไปชิดตัวเลยนะครับ พยายาม ฆ่าเร็วที่สุด ประมาณนี้
Destroyed a tower. Ultimate.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Shut down. Onslaught. Ultimate. You have defeated an enemy. Ultimate. Bloodbath. Shut down.
Has been defeated.
An ally has been defeated. You have been defeated.
ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.